ดูรากคน สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะพานะเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสวนนะปลูกต้นไม้นะครับ ก็หลังจากเมื่อวันก่อนนะครับผมมีโอกาสได้ไปดูต้นไม้นะครับที่บิ๊กซีนะครับ ก็ไปเลือกพันธุ์ต้นไม้มาทั้งหมดหกต้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนครับไปดูว่าผมจะปลูกต้นไม้อะไรมั่ง ซึ่งต้นไม้แต่ละต้นครับที่ผมซื้อมาก็ราคาไม่แพงมากนักนะครับ เต็มที่นะครับไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาท เรามาดูกันว่าผมซื้อต้นไม้อะไรบ้างครับทุกคนนี่ต้นนี้ครับ มาทุกคนครับมาดูต้นไม้ที่ผมซื้อมาเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ต้นแรกครับคือเป็นต้นมะพร้าวนะครับเป็นต้นมะพร้าวเตี้ยน้ำหอมนะครับ ก็ต้นนี้อยู่ที่ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ มันเป็นต้นใหญ่ดีนะครับ ต้นเล็กก็มีนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทก็มีแต่เราไม่เอาเราเอาต้นต้นใหญ่เลยนะครับ ก็มาปลูกนะมันก็จะย่นระยะเวลาของการเติบโตได้ดีนะครับ ต้นต่อไปนะครับก็จะเป็นต้นอันนี้คือมะยมชิดนะครับต้นนี้นะครับเป็นพันธุ์ทุนเกล้าเป็นพันธุ์ที่ลูกใหญ่นะทาง เจ้าของร้านเขาบอกมานะครับ เป็นพันธุ์ดีนะครับ แล้วก็ต้นนี้คือ ส้มโอนะครับพันธุ์แตงกวานะครับตัวนี้นะครับเนื้อมันก็จะเป็นแบบสีขาวนะครับสีขาวรสชาติก็จะแบบหวานๆนะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็เป็นมะยมชิดเหมือนกันนะครับ เป็น พันธุ์เดียวกันต้นนี้ซื้อมาต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้นะครับก็จะเป็น ส้มโอนะครับพันธุ์ทับทิมนะครับ ก็จะมีสีสีม่วงสีม่วงสีชมพูนะครับ ประมาณนี้นะครับต้นนี้นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือเป็นต้นมะม่วงนะครับ พันธุ์น้ำดอกไม้นะครับ ทั้งหมดผมซื้อมาอยู่หกต้น เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงปลูกที่สวนนะครับ แทนต้นจำปาดะ ภายในทั้งหมดหกต้นเนี้ย ถามพ่อค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสายพันธุ์ดีไหมนะครับ คือในการปลูกแต่ละครั้งนะครับ บทเรียนมีนะครับ ก็คือเราเลือกสายพันธุ์ที่ไม่ดีพอปลูกมาแล้วผลผลิตมันไม่ได้ ก็เหมือนกับคลิปที่ผมตัดต้นขนุนจำปาดะเห็นไหมครับ แต่รอบนี้คือไม่พลาดนะครับ ก็เลยจะปลูกใหม่นะครับ ไม่เป็นไรพอดีเข้าหน้าฝนด้วยนะครับปะไปดูกันครับว่าผมปลูกยังไง อันนี้คือผมจะเอา เขาเรียกว่าอะไรนะมะยมชิดไปปลูกก่อนมะยมชิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มี อ่าส้มโอเนี่ยส้มโอ อีกหนึ่งต้น เป็นสองต้นครับ พอดีเราเตรียมหลุมไว้นะครับ เกีย ไปปลูก มาทุกคนครับ หลุมนี้ก็จะใส่มะยมชิดนะครับต้นนี้นะครับ คือผู้คือ มะยมชิดนะครับ ก็คือผมขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนต้นนี้อ่าเป็นทับทิมนะครับแตงกวาเดี๋ยวผมจะปลูกมุมด้านข้าง ฝั่งนี้ครับทุกคน อ่ะ นี่ครับทุกคนครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น ส้มโอพันธุ์ทับทิมนะครับ นี่อันนี้คือหลุมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ คือผมขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้ว คือผมเว้นระยะห่างของการปลูกนะครับ ประมาณเกือบสี่เมตรนะทุกคนนะคือสี่เมตรสี่เมตรสี่เมตรอันนั้นก็สี่เมตร สี่เมตรนะครับ มาทุกคนครับก็เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันครับไอ้ต้นนี้ ต้นแรกก่อน ต้นแรกของปีนะครับนี่ โอ้ ต้นนี้รากสวยครับตัวนี้ เราแกะไป นี่ นี่ อ่าเรียบร้อยครับตัวนี้ ดินแถวนี้ครับก็จะเป็นดินอ่าร่วนปนทรายนะครับ ดินทรายจะจะเยอะกว่านะฮะดินร่วน เวลา แบบนี้รากมันจะเดินดีครับปลูกอะไรก็สวยงามตัวนี้ โอ้ นี่ อ่าทางร้านบอกว่าหนึ่งปีอาจจะมีลูกก็ได้พี่นี่ไม่แน่นะครับลองดู อ่า ป่ะ เรียบร้อยนะครับอันนี้คือต้นแรกนะครับเดี๋ยวเราจะหาไม้มาค้ำตรงนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวรดน้ำโอเคเดี๋ยว กดหน่อย โอเค มาทุกคนนะครับก็ไอ้ต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นที่สองนะครับ ต้นที่สองที่เราจะปลูกนะครับอ่าต้นเก่าที่เราฟันทิ้งก็คือต้นนี้กับอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นต้น อ่าจำปาดะนะครับก็เดี๋ยวเอาต้นนี้ผมจะเป็นต้น อ่ามะยมชิดนะครับพันทุนเก้าพันลูกใหญ่ๆนะครับ ต้นนี้ต้นนี้สวยต้นนี้ครับ ต้นนี้แข็งแรงดีครับต้นนี้ครับ นี่ ฟอร์มกำลังดีต้นนี้ครับ สวยงามมาก ดินแถวนี้จะดินดีครับทุกคนครับเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายดินร่วน อ่า รากเดินดีแบบนี้ อู้ สุดยอดนี่ทุกคนปึ๊บ อ่านะต้นที่สองนะครับของ ปีวันนี้ปึ๊บ โอ้โห นี่เห็นไหม ปลูกด้วยมือนะครับ อันนี้คือเราขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วไปต่อไปครับ โกย นี่ ต้นนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเซนนะแปดสิบเซน ตัวนี้ ผมขุดหลุมลึกประมาณฟุตหนึ่งครับประมาณนี้ครับ นี่ คราวนี้คือหมดห่วงเรื่องสายพันธุ์แล้วนะ <laughs> พอดีผมถามทางร้านแล้วเพราะว่าเป็นร้านขายต้นไม้โดยตรงนะครับ เพราะอีกอย่างคือต้นนี้ก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะทุกคน นี่ เดี๋ยวรอออกลูกออกผลนะฮะเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปให้เพื่อนได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เอาคลิปปลูกไปก่อน นี่ อ่า โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้มาค้ำทีหลังนะทุกคนนะ อ่า เรียบเรียบร้อยครับต้นที่สอง อ่ะเดี๋ยวต้นที่สามต้นนั้นครับต้นนั้นก็จะเป็น ทับทิม อ่ะ มาทุกคนครับ ต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นที่สามนะที่ผมจะปลูกเป็น ส้มโอนะครับ ก็เราจะปลูก ต้นไม้ที่มันห่างๆกันนะครับแล้วก็เป็นพันธุ์ที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าเวลามันออกมามันจะได้ดูสวยงามฮะแล้วก็ เวลา มันจะได้ไม่แย่งกันอ่ะเออผมผมเดานะ อยากให้มันมีหลากหลากหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ส้มโอนะครับส่วนมากที่ที่ดูที่ร้านนะครับก็จะ เป็นต้นไม่สูงต้นอยู่ประมาณเท่านี้นะครับแต่ต้นนี้ต้นต้นสวยต้นนี้ครับฟอร์มดีนะครับแล้วก็อ่า เปลี่ยนถุงแล้วก็แสดงว่าอ่ารากเดินดีนะครับต้นนี้นะครับ อันนี้ก็ เหมือนเคยครับฉีกเลย โอ้สุดยอดทุกคน นี่ รากสวยทุกคนเดี๋ยวรากออก ยาวเลย นี่ แบบนี้ปลูกไม่เกินสามปีได้กินแบบนี้นี่ฮะรากสวยมากรากกำลังเดินดีทุกคนเห็นไหมเนี่ยสีขาว ไปจะไป หนักมาก นี่ โอเค จับลงไป อันนี้ผมใช้มือในการกบนะทุกคนนะเพราะว่า อ่ามันจะได้เป็นตำนานนะครับในการปลูกต้นไม้ครั้งหนึ่งนะครับเราเคยเคยปลูกต้นไม้โดยด้วยอ่าด้วยมือของเรานะครับเวลามันโตอ่ะเวลาเราแก่ตัวมาเราจะได้ภูมิใจว่าเฮ้ยเวลาเราปลูกต้นไม้นะเราใช้อะไรปลูก เราใช้อะไรขุด เนี่ยมือนะครับ ทุกคน ที่ผมอ่าทำสวนทุกวันนี้นะครับไม่ได้เน้นในเรื่องของอ่า เอาไปขายหรืออะไรนะคือผมปลูกให้กินปลูกไว้ให้ลูกไว้ให้หลาน นะยามแก่เฒ่ามานะครับ เราจะมัวรอเวลาปลูกอายุหกสิบปีแล้วเขามาปลูกเนี่ยมันมันช้ามันทันแต่มันช้านะแต่ผมอยากกินตอนตอนเป็นวัยรุ่นตอนหนุ่มๆนะครับ ตอนนี้นะนี่ โอเคเนี่ยเรียบร้อยทุกคน อ่า จัดไปสวยงามนะเดี๋ยวเรา ค่อยหาไม้มาค้ำนะครับหาไม้มาค้ำปลูกไว้ก่อนเพราะว่าอ่าช่วงนี้ฝนมันตกนะต้องต้องรีบปลูกแล้วก็มันจะได้ติดดีรากจะได้เดินดีนะครับ โอเคเรียบร้อย ต้นที่สาม อ่านะครับ มะพร้าวหนึ่งต้น ฉีกถุงเลยนะฮะ นี่ โหรากดีทุกคน รากสวยมาก เต็มเลยครับมีหน้าเขาถึงขายในราคาที่สองร้อยห้าสิบบาท นี่ ดูรากทุกคน เดี๋ยวเราจะเอียง เอียง เอียงหน้าฝั่งไหนฝั่งนี้ไหม เออนะครับ เดี๋ยวผมจะเอียง เอียงเพื่อให้ เพื่อให้มันแทง แทง แทงยอดขึ้นนะครับเขาบอกว่าปลูกมะพร้าวให้ให้นอนข้างตะแคงข้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอียงฝั่งนี้กัน แบบนี้ ไม่ต้องปลูกตรงเขาบอก อ่าแบบนี้แล้วกัน อันนี้คือตามทฤษฎีนะครับที่เราดู YouTube มานะทุกคนนะ <laughs> ไม่แน่ใจ แต่ผมไม่ปลูกตรงนะก็จะปลูกเองอันเนี้ยคือปล่อยมันขึ้นแล้วก็หักขึ้นเองนะครับ อ่ะโอเค ลองดูนะครับไม่เป็นไรผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทเป็นต้นใหญ่แล้วนะทุกคนนะรากดีนะครับรากดีต้นใหญ่ ผมว่า สามปีไม่แน่ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้น้ำดีๆนะน้ำได้น้ำดีๆเนี่ย สามปีได้กิน ปลูกปลูกแบบง่ายๆ นี่ดินดี ดินดีมาก อ่า อ่า เรียบร้อยต้นมะพร้าวเหลืออีกสองต้นป่ะทุกคน เดี๋ยวค่อยลดเป็นมะม่วงนี่เดี๋ยวผมจะปลูกตรงนี้นะครับ ก็ อ่าเราเว้นระยะห่างกันก็ ก็อันนี้จะจะไกลกันหน่อยนะครับ จากต้นเก่ากับต้นนี้ก็ประมาณสี่เมตรนะทุกคนนะ สี่เมตรน่าจะพอน่าจะพอนะเพราะว่ามันเป็นกิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์ ต้นนี้ฟอร์มสวยครับต้นนี้แตกสามกิ่งงบแตกยอด แล้วเกิดถ้าเกิดลงดินเนี่ยยิ่งยิ่งแตกเร็วนะมะม่วง มะม่วงราคาจะไม่แพงตามตามร้านค้าทั่วไปที่ที่ผมเช็คราคานะเมื่อกี้นี้ที่ที่ดูในอ่าสวน สวนต้นไม้ ก็อยู่ที่ประมาณที่ราคาที่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะทุกคนนะ มาตัวนี้เอ้านะมา ปลูกด้วยมือนี่ ต้นที่สวยฟอร์มที่สวยนะทุกคนนะ ความลึกก็ประมาณที่สามสิบเซนที่ผมปลูก จัดไปเหมือนเคยครับ ใช้มือกลบ นี่ อ่านะครับ ต้นนี้ พอเรากลบเสร็จอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะหาไม้มาค้ำนะครับไม้มีแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะมาค้ำทีหลัง แต่ผมก็จะปลูกให้เพื่อนๆได้เห็นดูนะครับก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะทุกคนนะก็ต้องต้องรีบหามาปลูก ถ้าเกิดเราปลูกช่วงนี้มันก็จะติดเร็วนะติดเร็วแทงยอดนะแทงยอดแล้วก็รากเดินดีนะครับถ้าเกิดปลูกหน้าหนาวมันก็จะหดนะมันก็จะไม่ไม่แทงรากนะครับ อ่า นี่ จัดไป ฝั่งนี้ด้วย นี่สวยๆฮะ อ่านี่เห็นไหม เรียบร้อย เรียบร้อย มะม่วงอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปลูกต้นไม้นะครับทั้งหมดหกต้นนะครับก็อ่าหลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีอยู่สองฝั่งด้วยกันที่ปลูกนะครับก็ฝั่งโน้นฝั่งฝั่งโน้นครับแล้วก็มาปลูกฝั่งนี้นะครับอย่างละสามต้นครับก็ยังไม่ครบนะก็ยังหาปลูกเรื่อยๆนะทุกคนนะครับ ก็อ่าเรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาชมนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ